สวัสดีครับ รถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ yamaha RXZ นะครับ เอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีเต็มนะฮะ เครื่องแห้งๆเลยครับ ภาษีเต็มนะครับ คันนี้ ไม่เยิ้มนะฮะ โช้คไม่รั่วครับ ถังไม่รั่วไม่ซึมครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม ล้อใหม่ครับยางใหม่ สายเดิมไม่ควรพลาดครับ น่าใช้ครับ ภาษีเต็มนะฮะ ไม่ครบครับ 089 ครับ 479 1684 ครับ พงษ์ลำลูกกาครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 นะครับ เดิมๆน่าใช้นะครับ ฟังเสียงกันนะครับ โทรติดต่อได้นะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ